เราเป็นผู้กำกับเรามีหลักแล้ว เราจำกับกำกับให้ แสดงแบบไหนก็ได้ พวกเองกำกับอย่างนั้นกำกับนี่กำกับนี่กำกับอย่างนั้น โชคดีว่าหลวงปู่ยังมี นี่อยู่แต่พวกแต่หลวงปู่มีหลัก มั่นคงอยู่กับหลักของหลวงปู่ จึงมาคับควบคุมให้อยู่ในกรอบในระเบียบได้ ไม่เตลิดเตลิดไม่ให้ผูกเวร ไม่ให้เรื่องราวต่างๆมันค้างคาในหัวใจนาน เราสามารถกำกับได้ตลอดเวลาเวลาทำไมจะต้องให้ไปยุ่งนั่นยุ่งนี่ เหมือนผู้กำกับเรากำกับได้ <coughs> อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของเราเรากำกับได้ ให้ทำยังไงก็ได้ให้อยู่สภาพไหนก็ได้ ถ้าพวกเรามีหัวจิตหัวใจหวังดีแก่ตนเองบ้างหวังดีต่อตนเองบ้าง ถ้าเรารักตัวเราอย่างแท้จริง เรารักตัวเรา เราเป็นห่วงตัวเรา เราต้องฝึกควบคุม ฝึกบริหาร ฝึกจัดการ ไม่ว่าอยู่สภาวะไหน เหตุการณ์ไหน เราสามารถควบคุมได้บริหารอารมณ์ความรู้สึกของเราได้ แต่ไม่ใช่ เออาปัวป้าก็จะเอาได้ทันทีไม่ได้ต้องเริ่มฝึกไปตั้งแต่นี้ เวลาแนะนำบอกสอนก็ตั้งใจฟังตั้งใจฟังตั้งใจฟังทำความเข้าใจแล้วก็เพียรเอาละจากนี้ไปเราจะ ควบคุมควบคุม ไม่ให้ จิตของเรา ไม่ให้บริวารของเรา ไม่ให้ราคะโทสะโมหะของเรา ไปติไป วินิจฉัยไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของคนอื่นเขาสิ่งอื่น ไม่ให้ออกไปวิพากษ์วิจารณ์ธรรมชาติ ต้องทำจิตสงบต้องทำจิตเย็น ทำพาบริวารของเราให้สงบให้เย็น ควบคุมให้นิ่งควบคุมให้สงบ ราคะโทสะโมหะจะต้องให้สงบ คุมไป สามตัวคุมสามตัวไปด้วยธรรมะ ควบคุม มันฝึกควบคุมอยู่เนี่ย ขณะนี้จากนี้เป็นต้นไปขณะมีชีวิตอยู่เราจะต้องอยู่เป็นสุขให้ได้อย่างเราจะต้องใช้ชีวิตให้สงบเป็นสุขให้ได้ เราจะต้องใช้ชีวิต กับเพื่อนมนุษย์ เราจะต้องอยู่กับเพื่อนมนุษย์ อยู่สถานะก็สถานะไหนก็ตามแต่ เราจะต้องอยู่อย่างสงบเป็นสุขให้ได้กับเพื่อนมนุษย์ทุกรูปแบบทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์เราสามารถทำได้ทำไมทำไม่ได้ ทำไมจำเป็นอะไรจะต้องฝึก จำเป็นอะไรหนักหนาก็จำเป็นสิเพราะเราไม่รู้นี่ เวลาต่อๆไปเราจะเจอกับอะไร เราจะตายวันไหนเวลาไหนเวลาไหนเราจะตายเราก็ไม่รู้วันไหนเราจะตายก็ไม่รู้ ความตายจะมาถึงเราเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ทุกคนต้องตายหมด ทุกคนจะต้องเจอกับเหตุการณ์ต่างๆถ้าเรา ประมาทตัวเลื่อนเล่ออยู่เราก็จะเจอแต่ สิ่งที่เลวร้ายสิ่งที่เป็นเป็นเป็นปัญหาสิ่งเป็นทุกข์นำความทุกข์มาสู่เราและแก่คนอื่น เพราะฉะนั้นเราเพราะฉะนั้นเราจึงต้องควบคุมควบคุมคือควบคุม อารมณ์ความรู้สึกของเรา ราคะโทสะโมหะของเรา ให้อยู่ในกรอบเขตจำกัดอยู่ในบ้านของเราเนี่ยอยู่ในตัวเราเนี่ย ควบคุมได้ทำไมควบคุมไม่ได้เนี่ยหน้าที่หลักของมนุษย์เราไม่ใช่เออาก็ฟ้องกันฟ้องกันทะเลาะกัน โทษมึงโทษกูโทษกูโทษมึง แล้วเขามาทำอะไร เขามาทำลายจิตเราได้ตรงไหนเขามาทำลายอะไรเราอยากอะไรเราก็แสวงหาได้ต้องการอะไรเราแสวงหาได้การทะเลาะเบาะแว้งการ มีเรื่องมีราวกัน มันเป็นเรื่องเลวทรามต่ำช้ามาก